ในปี พ.ศ. 2563 ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก มีแหล่งมรดกโลก 269 แห่ง ในจำนวนนี้ 190 แห่ง เป็นแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมที่มีความหลากหลาย ตั้งแต่แหล่งโบราณคดี ไปจนถึงอุทยานประวัติศาสตร์ เมืองประวัติศาสตร์ ไปจนถึงภูมิทัศน์วัฒนธรรมที่กว้างใหญ่ ซึ่งล้วนต้องอาศัยสถาบันมรดกทางวัฒนธรรม ผู้เชี่ยวชาญ และเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมในการปกปักรักษา การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การระบาดใหญ่ของโควิด -19 ความขัดแย้งทางการเมือง ภัยคุกคาม และวิกฤตการณ์อื่น ๆ ได้สร้างความท้าทายที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เมื่อต้องเผชิญกับความเป็นจริงใหม่เหล่านี้ วิชาชีพด้านมรดกทางวัฒนธรรม ต้องตกอยู่ภายใต้แรงกดดันมากขึ้นเรื่อย ๆ ทำให้ต้องคิดทบทวนแนวทางการจัดการแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมใหม่การปกปักรักษาแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมในปัจจุบันมีมากกว่าประเด็นเทคนิคการอนุรักษ์วิชาชีพในสถาบันมรดกทางวัฒนธรรม ยังต้องตระหนักถึงมิติทางเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมต่างๆ ตามที่กำหนดไว้ในเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน บุคลากรจำเป็นต้อง reskill และ upskill เพื่อรับมือกับความท้าทายที่กำลังเกิดขึ้น การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือ UNESCO จึงได้ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญ นักวิชาชีพจากองค์การมรดกทางวัฒนธรรม สถาบันการศึกษา และเครือข่ายพันธมิตร ในระดับภูมิภาค และระดับนานาชาติ พัฒนากรอบสมรรถนะสำหรับการจัดการมรดกทางวัฒนธรรม เพื่อใช้เป็นเกณฑ์มาตรฐานสำหรับองค์กรและผู้ประกอบวิชาชีพด้านมรดกทางวัฒนธรรม โดยมีวัตถุประสงค์หลัก 3 ประการคือ 1. เพื่อกำหนดมาตรฐานสมรรถนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทักษะและความรู้ที่จำเป็นสำหรับงานมรดกทางวัฒนธรรม ให้มีประสิทธิภาพและยั่งยืน 2. เพื่ออำนวยความสะดวกในการออกแบบหลักสูตรการศึกษาและการฝึกอบรมที่เหมาะสมสำหรับผู้ประกอบวิชาชีพด้านมรดกทางวัฒนธรรม 3. เพื่อให้สามารถสร้างระบบคุณวุฒิวิชาชีพได้นำไปสู่การรับรองและการออกใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ ครอบคลุมบุคลากร 4 ระดับคือ 1. แรงงานฝีมือ 2. ผู้จัดการระดับกลางหรือผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิค 3. ผู้จัดการอาวุโส และ 4. ผู้บริหารระดับสูง กรอบสมรรถนะสำหรับการจัดการมรดกทางวัฒนธรรม แบ่งออกเป็น 4 กลุ่มความสามารถคือ 1. ความสามารถหลัก 2. ความสามารถในการจัดการ 3. ความสามารถส่วนบุคคล 4. ความสามารถทางเทคนิคเฉพาะทาง แต่ละกลุ่มมีหลายหมวดหมู่ เรามาดูกันไปทีละส่วนนะครับ กรอบสมรรถนะด้านการจัดการมรดกทางวัฒนธรรมของ UNESCO นี้ไม่ได้ทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแม่แบบตายตัว แต่มุ่งให้เกิดการประยุกต์ใช้ไปตามแต่ละบริบทของสถาบันมรดกทางวัฒนธรรม เพื่อให้มั่นใจได้ว่าบุคลากรจะปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมรับกับความเปลี่ยนแปลงที่พลิกผันในศตวรรษที่ 21 กระตุ้นความร่วมมือระหว่างประเทศและภายในภูมิภาค ในการถ่ายทอดแลกเปลี่ยนทักษะทางวิชาชีพ ตลอดจนสถาบันการศึกษานำไปปรับปรุงหลักสูตรด้านการจัดการมรดกทางวัฒนธรรม ให้ตอบสนองความต้องการและความคาดหวังของสังคมต่อไป